อ่าคือว่าอ้ายมาบ่ได้บ่เป็นจั่งใด
แม่น รถ รถคิวเต็ม รถเมล์เต็ม อัดรถแล้วเต็มแล้วก็บ่ได้ไป
รถ อ๋ออันอยู่บ้านนี่คล้ายๆว่ายกตัวอย่างนี่คือแบบรถนี่ไปตามคิวบ่หรือว่าแบบใดนี่เนาะ
ตามคิว รถเมล์หั้นเด้
รถเมล์
โดย
บ่ได้เข้าไปทุกมื้อแล้วก็บ่บ่ได้เข้าไปทุกทุกวันบ่หรือว่าแบบใดนี่นะ
มื้อ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเทื่อหนึ่งไป
มื้อละเทื่ออ่ะพี่น้องเนาะตัดภาพมาอ่ามาพบมาเจอกันคือเก่าเด้อกับช่องของทางพ่อน้องเปลวเนาะพี่น้องเนาะอยู่อ่าข้างกระตูบน้อยคอยทางอีกอันนี้กับพี่น้องเนาะถือว่าเป็นอีกเคสหนึ่งเนาะที่ผมแม่พี่น้องแล้วก็รอติดตามรับชมอ่าผลงานสร้างบ้านเฮือนซานอ่าให้ทางครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็จะเป็นเคสของทางครอบครัวของทางน้องดาว หรือว่าทางอีหลาน้องไซเนาะขึ้นกับบ้านอะไรน้อยเมืองอาเซปูนแข้งสวรรณเขตเด้อพี่น้องเด้อเนาะกราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะอ่าถือว่าก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามเพิ่นอ่านานเติบเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อ่ามีไม้มีเสามามอบเนาะอ่าเฮือนนี่โอ้ย่านใหญ่เนาะพี่น้องขนาดใหญ่แน่นอนเพราะว่าเฮือนสิบสองต้นสิบสองเสาเนาะอ่าบ้านของทางน้องดาวนี่พี่น้องเนาะอ่าพอดีก็แวะมาเยี่ยมมายามนี่แหละพี่น้องเนาะก่อนจะเดินทางเมื่อเยี่ยมเมื่อยามบ้านอีกในรอบนี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ากะแน่นอนพี่น้องทางผู้แจ้งจะมาถามเรื่องเล่าวสำหรับทางอ่าพี่ชายของทางน้องดาวเนาะหรือว่าอ้ายเรานี่แหละพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าในครอบในครัวก็มีแต่อ้ายเพราะว่าพ่อกับแม่นี่ก็ได้เสียพาจากอ่าไปแล้วเนาะมีอยู่กับอ้ายสองคนอ่าบ่เสียงก็เลยอ่าจะมาอัปเดตเบิ่งเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นคือบ่เสียงนี่อ่าทางพ่อใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศเนี่ยเพิ่นให้ทางบ่เสียงนี่มอบเงินจำนวนสี่ล้านกีบอ่าให้ทางน้องดาว แล้วก็มอบส่งต่อให้ทางอ้ายเราอ่าเดินทางอ่ามาเยี่ยมมายามมาเอาอ่าเอาความอบอุ่นนำกันอีกเทื่อนึงเนาะเพียงเนาะอ่าถือว่าผ่านมาก็หลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งกันอ่านำกันเนาะเดินทางมาฮอดแล้วบ่หรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าอยู่ในระหว่างซื้ออ่าหาเนื้ออยู่เนื้อกินมาฝากมาต้อนว่าซั่นเนาะตอนที่บ่เสียงอ่ามอบเงินให้แหละพี่น้องเนาะเอาไปฮู้จักพูดคุยนำกันอีกเทื่อนึงเนาะจะว่ามาฮอดแล้วบ่จักพี่น้องเอ้ยจะว่าอยู่เทิงเฮือนพุ่นบ่จักอันนี้เนาะโอ้เอาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ สองสี่หกแปดสิบสิบสองเนาะ อ่าเสาสิบสองต้นพี่น้องเนาะ โอ้ยาวจังเม็ดเด้นี่เนาะ มันคือแตกไปแล้วนี่นี่ อ่าเอาเนาะเป็นไม้ อ่าไม้เส้นไม้สี่แปด ไม้หน้าสิบเนาะ อ่านี่จะเป็นไม้ไม้พี่น้องเนาะไม้พามาไม้ อ่า โอ้เนาะมีคนนอนเฝ้าอยู่ได้นี่พี่น้องเนาะ ประตู ไปอยู่นี่ มีเกิบอยู่นี่เนาะ อ่า แล้วนอนเผาอยู่นี่พี่น้องเนาะโอ้หกกาน้ำมันเนาะปีนปลางางอยู่นี่ อ่าหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำให้กินอยู่นี้นี่เนาะนอนกลางค่ำกลางคืนนอนนอนเฝ้าไม้พี่น้องเนาะ อืม อืมเนาะพูดแล้วเนาะ น่าจะอยู่พูดแล้วอยู่บ้านเฮือนซานพูดแล้วพี่น้อง อ่า ไปเบิ่งก่อนเนาะ อืม ห้องน้ำ โอ้ยลมเย็น อากาศก็หนาวพี่น้องเนาะ อืม เป็ดน้อย คอยทางโอ้ตาย เป็นไงอันนี้เนาะ เอ่อมากระบอกยาวเนาะพอดีมาส่งบ่ยาวก่อนพี่น้อยมาเสียงมาแต่บ้านของทางพ่อตาน้องเอ็ด อืมไม่ยังอันนี้
สบายดี
มาดิ
สบายดีเด้อ สบายดียามหนาวเนาะ
ได้บักขามมันเข้ากันแท้
อืมใช้เบิดแต่บ่
เฮ้ย
มุกหลายๆเด้อ
ได้บักขามบ่สุก
ระวังยึงท้องเด้อ อ่าปล่อยดมให้บ่ได้เด้ เนาะ
ครับขามบานได้บ่เชียงเลย
อืมมาคำบานบ่ โอ้เมนเด้นี่เนาะ อืม เออเอาเนาะเป็นจังใดเนาะ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้
วันเสาร์
เสา
เออวันเสาร์เนาะ
<laughs>
ไปกันลืมไปก่อยกันเนาะ
แต่ว่าสิมาดิ่นทำไมแล้วกะ
อืม มาแล้วบ่
มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว
เอ้าใช้อยู่ใช้น่ะ
เพื่อน
อ้ายเรามาแล้วบ่
ท่านจะมาแต่ว่า
<laughs>
มันมาอยู่
เอ้าช่างว่าเทว่าสิมาถามเรื่องนี้เล่นนี่
มีรถ
เอ้าว่าจังว่าบ่มีรถคันว่าบ่มีเงินนี่ก็อีกแนวหนึงอยู่เด้
อ่า แต่ว่าหารถบ่ได้แล้ววะ
อืม
แต่ก็สิมาอยู่หารถ
แต่ว่าสิมาอยู่หารถบ่ได้เนาะ
รถมันเต็ม
รถเต็มรถตามคิวเนาะอยู่บ้านนอกเฮามัน
แม่นว่าแม่นว่ายังไงก็ บ่ทันรถนะบ่ได้ก็
แบบแบบเป็นเที่ยวเนาะ
แม่น
แม่นๆพี่น้องเอ้ย
เราครบหมดหมดเน่าหมดแล้ว
เออใช้อันอันแม่เจ้าได้ใช้ลูก
อยู่เพื่อน
อยู่ทางเฮือนเพิ่นบ่ อ๋ออากาศหนาวเนาะปกติเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เส้นเจอไหนวะ
หาไผมาจู้ใช้อีกเด้อ
โดย
อืมใช้ขอยำเบิ่งแน่นะจักไหนหนึง นี่
น้ำของค่อยแสบ
เออมาของเจ้าอะไรมันจังแซ่บ
แซ่บไปแท้ของเพิ่นน่ะ
อืม อืมปูเนาะ มีดบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เออคือนิ่มแท้เนาะ
อะไร
กิน กินตลอดจนจะติดใจ
อืม เอาเอามุกเดี๋ยวลายเด้อ
เบิดแล้ว
มุกเดี๋ยวลายเดี๋ยวไปเสียงลงมา
โดยโดยโดย
โอเคโอเค
ไปจังไปไปไป
อืมมามาพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน โอ้ย หนาวแล้วพี่น้องเนาะอยู่ในถ้ำในหูไปแล้วบุไหวแล้ว อากาศหนาวในบุติแล้วพี่น้องเอ้ย มาเด้อเนาะมืดแท้นี่บ่ อืม
มืด
เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลงตารางก็ได้
เออเอามาตารางพี่ก็ได้เนาะ หรือว่า ว่ามืดแห้งอยู่ด้วยเนาะจนจะเปิดหน้าต่างบัดอันบ่เห็นเนาะ
ลูกก็นอน
อืมเดี๋ยวเอาสบายดีทางน้องดาว พบพ่อกันเนาะบ่ได้เข้ามานานเลย อืม
นั่งพิงไฟคนเลย
พาไปพุ่นก็ได้เนาะ ไปพิงไผก็ได้
กินข้าว
อันน่ะ โอ้ประตู โดยโดยอันเจ้าว่านอนเผาอยู่หันนะ
บ่
อ๋อเขานึกว่าอันเจ้านอนอยู่หันมากินข้าวก่อนเนาะ
บ่ได้แล้วหนาวอะไรอีก
อากาศหนาวแห้งเนาะ
ตามตามอากาศ
เออได้ยังกินน่ะล่ะ แก้วยังนี่
นี่น้ำเพียนะนะน้ำกระทุก น้ำผักน้ำผัก
อ๋ออันอันนั้นแกงบ่มันยังแกงยัง
เที่ยวน้ำผักให้จำ นะงั้นมาจบกัน
แกงผักคือกันอันนี้ก็เนาะ
อืม
โดยโดยเอาแซ่บแซ่บประตูเนาะ
นี่ไปเลย ดูดู
พี่น้องเอ้ย เออผู้น้องคนน้อยก็นอนอยู่ในอู่
อืม
เออเอาเอาเอาเนาะ ไปบัดนี้ลงไปพูดก่อน พูดคุยน้ำกันอยู่พูดแล้วพี่น้องเอ้ยมันจัง อ่าอบอุ่นแน่อยู่น้ำกันหลายคนเนาะพิงไพ่
เออช่วยเองจะหา
อืม
กับนางฮะที่อยากปล่อยคุณจะอยู่
อื
เตี่ยวพริกพิษอะไรบ่
ม
บ่มีนะเพชร
อ่า
เออเอาซะเนาะเบิ่งเด้อขออันนี้ไม้แน่
จักไอ้
หาฟืนมาใช้อีกล่ะลูกเอาฟืนมาใช้อีก
จะฟื้นเอาไปใส่
ใช้ในขามได้หรือบ่
เบิดแล้ว
โอ้ยเนาะ
<laughs>
หมดแล้ว
นี่นี่
จาน
ตกกันเคยเนี่ยน้องรับ
ไปใส่
ไปตัดคลิปก่อนนะสมาชิก
ที่เอาเจาะ
โดยโดยโดย
เดี๋ยว
ไปพุ่นละ รถคอยจอดอยู่ในเรือนเราไม่เราพุ่นไหน
ไปไปไปพุ่นละ
เมตตา
อืม
ไปถ่ายพุ่นละ
โดยโดย
ไปเดี๋ยวจะ
อ่ะอันน่ะบวมอากาศมันหนาวได้พี่น้องเอ้ย
หนาวเลยลงไป
อืมเอานั่งตรงนี้แล้วเจ้านั่นล่ะ นั่งใกล้ๆกันกับแม่เจ้าพุ่นก็ได้ไปไปฝั่งพุ่นก็ได้
เอาเจียมเจ๊
ให้เราเอาละตัง
อืม
ให้ต่อเสียงเอา
บ่บ่เสียงนั่งชิก็ได้หรอกไม่ยากหรอก
ได้นั่งตัง
โอ้
อันนี้ลูกนั่งอยู่นี่ลูก
ย โดยโดยเออเอาก่อนอื่นเอาขนมมาฝากกับนมเด้อลูกเด้อ
ขอบใจเด้อ
อ่าเอาแบ่งกัน
มือฝ่ายมูจักหน่อยเลยครับ
หมดแม่เอ้ย
<laughs>
มันเข้าแล้วนะ
อันไหนพ่อตู้ นี่เด้นี่เด้
เออ
อ่าเห็นบ่
เห็นแล้ว
อ่าพ่อตู้เราอยากเบิ่งกล้องพี่น้องอีเนาะ เออนี่นี่เฮาสิเบิ่งกล้องเจ้านี่เด้อ นี่เด้ เออ
เอาไปโชว์เลยลูกเอ้ย
เบิ่งพอเท่า
โซ่บ่
ย่องย่างบ่ได้ไปเพิ่น
นี่ละบาก
โอ
ย่างเราบ่ได้
้
เบิ่งนี่ตีนนี่มัน
ตีนกระบวมเนาะ
เออ
ใช่เกือบเกือบชนเข้าบาดนี้ อื
ลูกเดียว
ม
ช่องปีเลยแล้ว
อันเป็นนั่นบ่
ช่องปีสามปีนี่แล้ว
โอ้
เพิ่นอยู่ผู้เดียวลูกก็บ่มี
โดยโดยเอาซะเนาะ นั่งพิงไฟเนาะ อ่า โดยโดยเอาอันน่ะคือว่าอ้ายมาบ่ได้บ่เป็นนี่ใด
แม่นรถรถคิวเต็มรถเมล์เต็ม อัดรถแล้วเต็มแล้วก็บ่ได้ไป
รถ อ๋อ อันอยู่บ้านนี่คล้ายๆว่ายกตัวอย่างนี่คือแบบรถนี่ไปตามคิวบ่หรือว่าแบบใดนี่เนาะ
ตามคิว รถรถเมล์เด้
รถเมล์
เลย
บ่ได้เข้าไปทุกมื้อแล้วก็บ่บ่ได้เข้าไปทุกทุกวันบ่หรือว่าแบบใดนี่นะ
มือมือหนึ่ง มือหนึ่งเทื่อหนึ่งไป
มื้อละเทื่อ
โดย
แต่ว่าบัดนี้เราออกมาบ่ทันเนาะ
โดย ทันเรานั่งท่าอยู่ทางแล้วเราอัดรถแล้วรถ รถเต็ม
รถเต็ม
โดย สองมื้อแล้ว ถ้ารถรถเต็มคน
เออ ถ้ารถสองมื้อ
โดย
แต่ว่าก็ยังมายังบ่ทันได้อยู่
โดย รถเต็มแล้วว่าสิมามื้อนี้เบิ่งมื้อนี้เบิ่งตอนแลงสิโทรถาม
อื ม เออ
จักได้หรือบ่รถ
โอ้ยากเนาะรถก็เนาะ
โดยยากยากรถ
อืมตอนเจ้าลงมาตะกี้ก็แบบนี้บ่
แม่น
ปา กับบวกกับรถนี่บ่ค่อยมีเลยนะนี่เนาะเบิ่งนี่
แม่นบ่มี
มื้อมื้อหนึงนี่มื้อละเที่ยวแล้วก็มื้อละคันนะนี่เนาะ
โดย
ถ้าว่าเต็มเบิดแล้วก็แม่นเขาเจ้าบ่รับเลย
แม่นมีแต่คันเดียวซื่อๆแล้ว
อ๋อ
บ่มีรถสองแถวรถหยังก็บ่มี
อันว่ามันขึ้นไปนี่ก็มีไปตามภูตามหยังสิบ่บ้านเจ้า
โดย
อืมยับมาพี่ก็ได้อย่ามาเด่นอันไผมันเนี่ย อืม
ได้หมด
ตื่นมาเลย
เออเอาเอาบัดอ่าแต่ว่าเรานั่งสิมาอยู่เนาะ อืมบ่เชียงได้ยินคือว่าคือขึ้นรถมาแล้วว่าซั่นยินไผเนาะเว้าทีมงานนี่แหละ
ยัง
เจ้าบ่ ไผเด้เว้ามื้อนั้นพี่น้องว่าขึ้นรถ
ไปเว้า ไก่สิมาแล้ว
เออคันว่าใกล้สิมานั่นแม่นอยู่แต่ว่ามาขึ้นรถมาแล้วว่าซั่น
ยัง
ก็เลยเข้ามาหาเบิ่งหรือว่า
กำลังท่ารถ
เอ
แต่รถเต็มจะบ่ได้ไปมื้อนี้อีกแล้วท่าสามมื้อมื้อ
อ
ใช่จ้าบ่
นี้
ฮะ
เต็มที่นี่อันถ้าเดินทางมานี่จักมื้อก่อนเนาะ
แม่จ้า
สามมื้อสี่มื้อนี่แหละ
โอ้
สามมื้อสี่มื้อ
โดย
อ๋อใช้เวลาหึงอยู่เนาะนี่เนาะ
โดย คันทันรถบ่ฮอดสี่มื้อสามมื้อฮอด
อื
คันทันรถคันทันบ่ทันรถสิเฮานอนอีก
ม โดย อันนี้ก็เสี่ยงในการอันรถนี่ก็บ่แห้งอันนี้เนาะ
โดย
ถ้ารถเต็มนี่ก็ขึ้นมาบ่ได้ก็ต้องรอท่ามื้อใหม่อีก เรามาอันคนเดียวเหรอวะ
โดยมาคนเดียว
อื ม
อาจะมาพี่
อืมๆ
อ่า
มา แต่
เมื่อเลยเรามาดู
ยังบ่ได้มาท่ารถนี่
ถ้ารถอยู่เนาะ
ท่ารถบ่ได้รถจะบ่ได้ไป
เออ
ลำบากรถ
มันยาก
ยากรถเนาะ
เรา
ยาก
ปกติแล้วพี่น้อง
แม่นคืออยู่นี่
ทางทางก็ยากเขาบ่อยากไป ทางยาก
พระจองดึงว่า
ทางมันเข้าไปหมู่บ้านหั่นบ่
โดย
อ๋อ
เอ็มเรียบอะไรที่จะตูนประตูจะ
คะละจะบัดละจะเรียบ
ทางนี่คล้ายๆว่าจะเป็นทางเลนเดียวแม่นบ่เนาะ
แม่น
แปลว่า สวนกันจังซี่นี่บ่ได้บ่
บ่
Đậu chưa?
อ๋อก็คือไปก็คือไปเลย
โดย
แต่ก็นัดตามมื้อนะนี่เนาะ อืมโอ้ยยากเด้อันนี้เนาะ เออๆๆ
ว่าเราเรายังทาอยู่บ้านทารถอยู่บ้าน
เนาะบ่เป็นหยังเนาะบัดเรามาพุ่นแล้วจังว่า
อืม
เบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ อ่าได้หยังเด้มาฝากมาต้อนเนาะ
หน่อไม้ก็เน่าแล้วสองสามมื้อแล้วบ่ได้มา
<laughs> หน่อขมเนาะ
โดย
หน่อขมหน่อหน่อหวานเนาะหน่อหยังก็ หน่อแคนบ่
โอ้พอกินบ่ได้เพิ่นกินนี่ ลูก ไผ่นี่เพิ่นกินเคย
แซ่บอยู่ใด
โอ้ยแล้วแล้ว
โอ้ย
ในบ้านเฮานี่บ่ได้มีกินเด้
เออ
หน่อขมนี่หา
ยอมแล้วข่อย
คอยมักกินแซ่บ
อืม
บ่กินนะ
คมแต่คมแซ่บ
มันขมแต่มันเป็นแบบมันอะไรเนาะ
โดย
คงคงคือเมา
คมแต่แซ่บ
อ่า
เออกินบ่ได้เลยเข้ามาให้
แซ่บอยู่ใด แต่ว่าคือเครือกะฮ้อนี่ยังคักได้เนาะ
โดย
อืม
เครือกะฮ้อเครือเป็นเครือน่ะพี่น้องนั่นยังขมคักแล้วตอนนั้นน่ะ
โอ้ลูกไผ่ข่อยนี่เคยกินอยู่บ้านเขาเขากินเอาแล้วแล้ว
ลูกก็เคยกิน
เท่าไรแม่ อัน
ทำไมคมนั่น
แม่นเฮาเคยกินอยู่
อ๋อ
มันมี เอฟ ซี เพิ่นฝากมาให้อยู่
อ่า
เออ
แล้วก็เพิ่นมีขายอยู่แถวแถวอยู่สวรรค์นะเพิ่นฝากมาแล้วมาขาย หน่อขมแล้วก็หน่ออันยังก็อีกตัวหนึงนะ หน่อแคนบ่ มันหวานได้ไหม
หน่อหน่อหวานแล้วก็จักหน่อหยังอันหนึ่งหั้นแซ่บ
อืมตอน เออตอนนั้นน่ะสิแซ่บกว่าหมู่เลยตอนนั้นน่ะ
แม่น น้อยๆ
เออน้อยๆ
บาง
ส่ำนี้
อืม
เนียม
เราก็ไม่เคยกินนะ
นอตัวน้อยๆแซ่บ
หน่อลั่นบ่
แม่นน่ะล่ะเนาะ
อ่าหั่นแหละหน่อลั่น
<laughs>
ตอนนั้นน่ะสิหวานแซ่บแฮง
ข่อยมักอีหลีกิน
มันโหแหละ
แซ่บเลยตอนนั้นเนาะ อืม ช่วงนี้แหละอยู่ทางเหนือเนาะมักมันจะเริ่มออกเนาะ
โดย
นอตัวน้อยๆตัวเป็นผักมาให้เฮามึงนะแม่
อืม
แซ่บอีหลี
บางช่วงไหลให้เรียบจ้าเขากินไปได้แล้ว
<laughs>
บางเนียมแล้วก็
เออๆเอา
นอหวานนะหวานรสนอกลมนะรส
แม่น อืม
บางเนียม
นอตัวน้อยๆให้แซ่บ
อืม
ว่าเรียบจ้าได้ช่วย
อันพ่อเจ้าได้สะเพิ่นไปเฮ็ดเวียกบ่
ไปเรียกแล้ว
อื ม เอาบ่ได้มีไผเบิ่งอยู่เทิงนั่นบ่คนน้อย
บ่
เออยันว่าเราให้อะเนาะ
เลานอน
นอน
ต้องเคยให้ไปเบิ่งกันนะ
ขึ้นไปเบิ่งน้องอยู่ลูก
มาเจอขาดยนเลย
แต่ว่าอันนั้นบ่จัก เอาอันมือ
โอ้มาจาน
ควางปิดหน้าแล้วบ่แห้งแน่หายใจบ่ได้หน่วย
แม่นกลางคืนแบบนั้นแหละ
เนาะ อ่าน นี่ก็สำคัญเด้นี่เนาะ
ให้เขาก็
เพราะว่าเด็กน้อยมันเริ่มใหญ่เริ่มขี้ดื้อแล้ว ส่วนหลายมันสิลิ้นเด้มันสิเอาผ้าเด้
แม่น
ผ้าปิดจมูกปิดตาเนาะตัวนี้ก็เฮาก็เวลาเฮานอนเฮาเฮาเบิ่งนำ อืม หายใจยากเด้เนาะ อืม อ่าพอได้อยู่น้ำกองไผ่นี่แหละเนาะอันนี้ก็อุ่นแหน่จักหน่อย
นี่ก็บ่สู้
อ่า
แต่ต่อก็บานคันรถกระบวนเตโจเลยโจอัน มุมุเก่งจวงไปแยะวีเลยเด็กจอนโว้ย
อ่ะซะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงถามเรื่องอันทั้งงบสร้างบ้านนี่ตอนนี้มีหยังแหน่ซะเนาะเพิ่นมาแจ้งเพิ่มเติมมีหยังแหน่
เพิ่น บ่ไลมาแจ้งอีก เท่าใดมื้อนั้น เรายังยังบ่เว้าสิซื้อหยังหั้นค่าสร้างบ่
ค่าสร้าง
โดย
หลังคาเนาะ
โดย
ไม้ผาเชื้อราวงกบประตูหน้าต่าง
โดยวงกบ ลุงเฮิม
ลุงเฮิมบ่อ๋อวงกบประตูหน้าต่างเนาะ
วงกบ โดย บ่าวบุญบ้านป่า
อืม
ห้าล้านเราจะจะจักเพิ่นสิซื้อหยังก็บ่รู้
อื มแต่ว่าคือว่าเอาง่ายซะนี่ก็งบทางเฮือนเจ้านี่ อ่ามีงบนี่เท่ากับนี่น่าจะครบเลยได้นี่เนาะ
โดย
อยู่ในระหว่างอัน รอสร้างบ่ตอนนี้
โดยยัง
อืม
เพิ่นว่าท่าสร้างก่อน
กับมันคืออันตีนเคียงได้สละยังบ่ทันเห็นมาบ่
นะ สาวมันอ้อ
ฉายฉาย
ตีนเสา
บ่ไล่
โยอันว่า
ซื้อ
ไป
เอามาแล้วบ่
บ่ไล่สั่งแล้วแต่ยังบ่ได้มาเทื่อ
อ๋อ โอ้ยมีครบเบิดได้ซะนี่เนาะ
โดย
รอแต่ช่างเพิ่นมาดำเนินการ
โดย
โอ้ยแม่ลูกโอ้มุกมุกอ่ะมุกมุกคือคือแบบนี้
ตอนนี้ยังบ่ได้มีสร้างเทื่อ
อืมสร้างนี่เด้นี่บ่เสียงอันเป็นทีมงานช่างพงบ่เสียงให้เพิ่นเฮ็ดเฮือนพ่อเฒ่าน้องเอ็ดนี่เด้นี่ทางน้องชัยฮู้อยู่
โดย
ตอนนี้เพิ่นกำลังกบไม้อยู่ ช่าง ก็ลองก็ว่าได้ก็ขึ้นอยู่กับทีมงานเนาะว่าเพิ่นสิเอาสร้างชุดใดทีมใด
โดย
ให้เพิ่นดำเนินการ คันว่าเอานี่ก็ง่ายคือกันให้เพิ่นเฮ็ดหลังตัวนี้แล้วหลังตัวนี้เบิ้นงบแล้วให้เพิ่นมาต่อนี้เพราะว่าเฮือนใกล้กันเด้
โดย
ให้เพิ่นย่างมานี่ประมาณสองนาทีก็ฮอด
โดย
อ่า ก็แล้วแต่จัดแจงเบิ่งเนาะ
ไปเห็นเฮือนเฮือนน้องเอ็ดงามอีหลี
ชักเลย
งามบ่ เจ้าเห็นอยู่ไสน่ะ
เห็นในโทรศัพท์ผัว
มันมีสองหลังเลยเนาะสองหลังในสีแผดคือกันเด้
โดย
อ่าเฮ็ดแบบเดียวกัน งามเหมือนกัน
งาม
เฮือนเจ้านี่ยังสิงามได้เพราะว่าเฮือนสิบสองต้น
โดย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิทรงแบบใดเนาะ แต่สิเอาทรงแบบใดซะเฮือนคือเจ้ามักนะ
อืมถามในใจข้อย อยากเอาแบบคือฮ้านเขาขายฮ้าน
แบบคือมีห้านค้าห้านขาย
โดย
อืม
แต่เพิ่นเฮ็ดมาได้หักอันนั้น
เช่นก็
ห้านค้าห้านขายนี่ ก็บ่บ่อันนั้นหรอกเฮือนใหญ่นี่เราเอาเป็นทรงใดก็ได้เนาะร้านค้าเนี่ยเราต่อเติมเอาก็ได้
โดย
เราบ่เฮ็ดร้านค้าในเฮือนก็ได้เพื่อความสะดวกสบายร้านค้าเนี่ยเราแยกเป็นส่วนตัวเนาะ
เช่นก็ใส่ ก็ว่า
แต่อันเฉพาะเฮือนใหญ่นี่จะว่าแบบใดสงาม แบบโมเดิร์นบ่ ตามที่เคย
บ่เล่นก็งามอยู่ เฮือนเฮือนน้องเอ็ด หั้นแนวใดก็
เฮือนโอเอสน่ะทรงโมเดิร์นห้อง
งาม
แม่นเฮือนละสองห้องแต่เฮือนเจ้านี่สิสามห้อง
อือๆ
ถึงแม่ปะ
ทำไมถ่ายต่อ
เออเนาะเอาเอาใช้สุกแล้วบ่
เช่นโจ้
อื
เลย
ให้น้าบ่าวกิน
ม เออ อ่าแหละเนาะเดี๋ยวสิได้เดินทางเมื่อบ้านก่อนมื้อนี้เพราะว่า อีกจักสองสามมื้อเดี๋ยวสิขึ้นมาใหม่ ใช่ลูก อ่าให้มันสุกก่อนก็ได้
โดย
บัดขึ้นมาพุ่นแล้วเนาะคันเบิ่งหาทันเนาะอ้ายเจ้าเนาะ
ทัน
อืมให้เราท่าหน่อยเด้อ
โดย
บ่แม่นว่าขึ้นมาหล่นเมื่อแต่โอ้ยแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวรอท่าก่อนอยากอยากพบพ่อเราเนาะ บางคนหลายพี่น้องนี่เพิ่นก็รอติดตามรอท่ารอเบิ่งอยู่นะ
ไปแท้ลูก
โดยแม่น
เออ
ไปแท้
เออ
อืม
โอ้
โทรให้บุญคงโทรข้อยโทรบ่มีเบอร์บ่มีโทรศัพท์
<laughs> อันโทรนี่ก็ติดยากเนาะ
โดย
มันสัญญาณเนาะ
สัญญาณก็ขาดๆเขินๆ
อืม
เช่นเจ้าใส่อยู่ เช็ค
โดยโดย อืม เฮ้ยเนาะ อืม เอาได้สบายนี่เนาะมาเยี่ยมยามถามเรื่องราวคันนี้เด้อเด้อมีแต่ว่านั่นแหละบ่เสียงสิเดินทางก่อนบัดนี้
โดย โดย
แล้วลงไปต่ออีกก่อน
บ่เสียงสิเมื่อเลย
สิเมื่อมื้อนี้แล้วลูก
อ๋อไป
ป้าอาทิตย์ปลายแล้วบ่เสียง ถือว่าคนหลังสุดท้ายแล้วนี่ อ่าอีกสองมื้อพ่อกันใหม่
โดย
เอาว่านก่อน อ่าขึ้นมาใหม่
สองมือแล้วเมื่อผม
มาหาขอเงินน้ำเมียมาเสียค่าห้องก่อน มันแล้วผมมีเงินเสียก็ห้องได้
ห้องนี้น้ำเมียไปเสียค่ะห้อง
อืมไหวละ หมื่นเงินนะ
พอดีแหละ จุจุนาเบาลงมาพอดีอ้ายก็มาฮอด
ว่านะมาคอยแน่
คันเราลงแต่มื้อนี้
อัพกีแบบว่า
พอดี
อีกสองมื้อเนาะสามมื้อพอดีเนาะ
โดย
อ่ะตะกี้ไว้จ้าไว้
อืมอ่ะ
คันเราบ่ได้ลงมามื้อนี้ก็มื้ออื่น
อืมเอาเลยเอาแล้วเนาะเข้าใจอยู่พี่น้องในการเดินทางเนาะรถรางยานพาหนะ
มาเอาธงไปใส่
บ้านเมืองมันก็บ่คือกัน ทางเขามันบ่สะดวกสบาย อืม
ว่าฮอน
เออเออเออเอาเลยซะเด้อกลับก่อนมานี่เด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดสุขูสุคนเด้อ
โดย โดย
อ่าทั้งมีตู้น้ำเนาะ เด้อเด้อเอาสบายดีเด้
สบายดีเด้อ
อ
เดินทางปลอดภัยเด้อ
โอ้ยเมียลูก ชุกแล้วบ่
สุกหมดแล้ว
อืมมาใช่ไหม thank you thank you
ใจเด้อ
thank you มิดมัด <laughs> อืมไปพุ่นละบาดนี้บ่ยาวถ่าอยู่รถอยู่
ที่ก็ละลดละ
เดินนั่นแหละ
เออดีได้บ่เนี่ย
เลย เนาะไปบาดนี้เด้อ พุ่นละย่างออกไปพุ่นละพี่น้อง อืม โดยโอ้ยมีโอกาสเนาะมีงบมาฉันชื่อหมูกระทะเนาะมานั่งกินอยู่กระตูบน้อยแล้วนี่คักได้พี่น้อย อืม นะเนาะได้คำตอบน้ำกันแล้วพี่น้อยอ่าน่าจะเดินทางมามื้อนี้ หรือว่ารถ เนาะอันนี้ก็ติดตามกันพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่ารถ ถนนหนทางนี่อ่ารถนอกรถเข้าในมือละเที่ยวแล้วก็ถ้ามันเต็มเนี่ยก็มาบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ถ่าสองมือเลยพี่น้องรถเต็มก็ได้เหี้ยวเนาะบัดนี้ก็ขึ้นมาใหม่อีก อืมเอาละเนาะมาเยี่ยมมายามมาพูดมาคุยถามเบิ่งน้ำกันรอรุ่นเบิ่งน้ำกันเนาะสำหรับทางอ้ายอ่าน้องดาวแล้วก็ทางพี่ชายเดินทางมาเยี่ยมมายามเนาะมาอ่าคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้มาน้ำกันหลายคนเพราะว่าในการเดินทางนี่การใช้เงินนี่มันก็ราคานี่ก็ค่อนข้างว่าสูงอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าไปมากับ อ่าค่ารถค่าล่าง อ่าต่างๆอะไรเนาะ ในอยู่ในกินแนวยากพี่น้อง เออเอาเนาะสิได้ล่ำลาไปก่อนเนาะกับภาพบรรยากาศกระตูบน้อยคอยทางกับไม้แป้น อ่าหลายสิ่งหลายอย่างเนาะบ้านของทางอ่าน้องดาวเนี่ยพี่น้องรออ่ากำลังดำเนินการ อ่าให้สร้างเพิ่นมาวัดเบิ่งเนาะ เออเอาเนาะไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงร่ำรวยในหน้าที่การงานเบิดสุขูสุคนเนาะคลิปนี้สบายดี โอ้ยมืดแท้เด้นี่เนาะพี่น้องเอ้ย